เตชะธรจ่ายมาอารุชาทำชิ่งปานชัยปานชัยโดนสกัดล้มลงลูกนี้ไม่ฟาวครับ เจ้าบ้านเปลี่ยนจากรับเป็นรุกขึ้นมาทางซ้ายทันไหม มูบารักโมฮัมเหม็ดอาเมดนะครับ กองหน้าชาวไนจีเรียนะครับนี่ย้ายมาในฤดูกาลนี้ ก็มาจาก เอ ซี ดี ซี เอฟ ซี นะครับ ทีมในทีสามโซนตะวันตก นักเตะต่างชาติของ นครแม่สอดเนี่ยใช้ผู้เล่นจากแอฟริกาทั้งสามคนเลยนะครับมาจาก ไนจีเรียมาใหม่หนึ่งคนครับแล้วก็ที่อยู่ต่อจากปีที่แล้วจากแคเมรูนนะครับสองคน ชุ่มเข้ามาครับเจ้าบ้าน อืมพยายามจะพลิกลูกนี้ไม่ได้นะครับเซเดริก แพลตานีคาฮัม เป็นลูกทุ่มของทีมเยือนครับ เตชะธรศรีหวงศ์นะครับ เตะไป ติดทางด้านของณัฐพลพวงทับทิมเมื่อสักครู่นี้ สิทธิโชคชัยอารามครับเบิ้ลเข้ามายังถอยมาได้นะครับอภิภูตุ้ยดงเสียบอลไปแล้ว แต่แม่สอดยัง ตัดเกมสวนขึ้นมาไม่ได้ครับพาบอลขึ้นมาใหม่ครับเชียงราย ที เอส ซี เวลาจ่ายเนี่ยจะต้องเผื่อบอลกันหน่อยนะครับสำหรับทั้งสองทีมบางทีอาจจะ ติดด้วยนะครับเพราะว่าบางจุดเนี่ยยังมีมีหนามขังอยู่เล็กน้อยนะครับ เอาละครับตัดบอลได้ครับแม่สอด ไม่ผ่านนะครับ อรุชาโพดง เข้ากลางมาครับธนวัฒน์เลิศชัยกลับมาที่อรุชา ชนวัฒน์ พุทธกรครับเล่นกับธนาดลดำผลงาม คู่เซนเตอร์ของน้องใหม่เนี่ย ไม่ใช่ผู้เล่นหน้าใหม่เลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ใหม่สมชื่อนะครับเพราะว่านี่เก๋าทั้งคู่เลยครับทั้งพลทกรแล้วก็ธนาดล โอ้อรุชาโพดงจ่ายลูกนี้มา ออกหลังไปแล้วครับ ปีที่แล้วเล่นไทยลีกกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับลงไปสี่นัดเลยแล้วครับในลีกสูงสุด นี่เล่น ทีมในจังหวัดเชียงรายครบสามทีมเลยนะครับทั้งเชียงราย ที เอส ซี เชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็เชียงรายซิตี้นะครับ เปิดเกมไม่ดีนะครับมาสิริภพจงอ่อนกลางนะครับ ผู้รักษาประตูของนครแม่สอด อรุชาโพดงจะทุ่มเข้ามาครับเป็นบอลบุกของเชียงราย ที เอส ซี เล่นใกล้ๆครับ จ่ายเข้ามายังหันหลังอยู่กับอภิภูตุ้ยดงลากมาได้แล้วซัดตุนิดไปเข้ามือสิริภพจงอ่อนกลาง โอ้ทักทายก่อนเลยนะครับจังหวะพลิกของจักริดจิตดารุ่งโรจน์นะครับ หาโอกาสยิงดีแล้วแต่ว่ามุมโดนบีบด้วยเลยครับ โอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้ของทีมเยือนนะครับจากจักริด เนี่ยครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าแม้จะเป็นทีมที่เพิ่งขึ้นมาจากเซมิโปรนะแต่ว่า เชียงราย ที เอส ซี นั้นก็ ไม่ได้จะใช้แต่นักเตะดาวรุ่งอย่างเดียวนะครับก็ยังมี ผู้เล่นที่คอยประคองน้องๆแล้วก็มีหลายคนที่ผ่านเวที ที สาม แล้วก็ ที สอง มาแล้วด้วยนะครับ แม้จะเป็นทีมเดียวในโซนเหนือที่ใช้นักเตะไทยล้วนทั้งหมดเลยก็ตาม อารุชาโพดง ทุ่มเข้ามาครับ เตชะธรศรีหวงศ์ เตชะธรเสียบอลไปพยายามจะไปไล่ เป็นบอลของนอร์เทิร์นนครแม่สอด จะทำชิ่งลูกนี้แต่จ่ายออกไปเองเลยครับณัชชาตาทิพย์ <laughs> ลูกนี้ตาไม่ทิพย์ซะแล้วครับจ่ายออกไป อารุชา เข้ากลางมาครับ เปิดไม่ขึ้นติดน้ำนิดหนึ่ง <laughs> โมฮัมเหม็ดอาเมด แนวรุกของเจ้าบ้านยังต่อบอลกันไม่ติดนะครับตอนนี้ เอาแล้วครับ ประสิทธิ์แสนคำลือมาทางขวาให้กับมูบารักโมฮัมเหม็ดอาเมด ธนดลนำพลงามนะครับแนวรับวัยสามสิบสามปีนะครับนี่ เล่นทีสาม โซนเหนือมาหลายทีมเลยครับ ก็จะ บอกให้น้องๆขึ้นไปเลยครับทำท่าจะทุ่มไกลเข้ามานะครับพิษณุงามสงวน พิษณุ ทุ่มแรงเข้ามา กระดกต่อมาเลยแล้วครับลูกนี้บอลมงเอ้าโอ้โหมงหลุดกรอบออกหลังไปเฉยเลยเลยครับแม่ จังหวะของเซดริก พราตินีคาฮามนะครับ ดูครับ คือทางด้านของณัฐวุฒิแพงกระโทกเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาด้วย โอ้โหเสียดายแหละครับเกือบจะเป็นประตูขึ้นนำของนอร์เทิร์นนครแม่สอด คือ บอล ผ่านหน้าประตูแล้วฉากโคนเสาออกหลังไปชนิดที่ว่า ไม่มีใครตามมาสกัดเลยครับบอลค่อยๆกลิ้งออกหลังไป สิทธิโชคชัยอารามครับทุ่มเข้ามาโดนดักเอาไว้ ออกไปทางซ้ายครับที่อรุชาโพดง อรุชาเข้ากลางมา มาทางขวาณัฐพลโชติวโรนุกูลเสียบอลซะแล้ว คาฮัม คืนไปครับ เจ้าบ้านอาจจะครองบอลได้น้อยกว่านะครับแต่เมื่อกี้ก็เกือบนำเหมือนกัน ฤดูกาลที่แล้วนอร์เทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ดเนี่ย จบด้วยอันดับแปดนะครับถือว่ารอดตกชั้น ทั้งๆที่ย้อนไปในเลกแรกเมื่อปีที่แล้วนะพวกเขาอยู่อันดับสุดท้ายด้วยซ้ำ เลขสองนะมาเร่งเครื่องโดยเฉพาะฟอร์มในบ้านนะครับเลขสองในบ้านนี่ไม่แพ้ใครเลย ประเทนีคาฮามครับเปลี่ยนมาทางขวาแม่นซะด้วยคืนหลังมายังได้อยู่ประสิทธิ์แสนคำลือ ถอยกลับมาครับ พิษณุงามสงวนจ่ายไปติดตรงนี้แถวสองยิงสวนเลยไม่ตรงกรอบแล้วครับ ก็เป็นทางด้านของณัชชาตาทิพย์ เห็นโอกาสก็ลองยิงไกลดูแล้วครับแต่ว่ามาบอลไม่ตรง ธนาดลดำพลงามจ่ายมาที่สิทธิโชค เข้ากลางมาอ้าวจับไม่อยู่แต่ยังตามมาแก้ได้ เอาแล้วครับ ไปทางซ้ายอรุชาโพดง อรุชาจ่ายขนานเส้นขึ้นมา อืมฟาวล์แล้วครับลูกนี้ กุลวัฒน์พัชรช่วยชัยนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมน้องใหม่ครับเชียงราย ที เอ็กซี ก็เรียกฟาวล์ได้นะครับสำหรับปัญชัยชัยวุฒิ มาดูฟรีคิกของเชียงราย ที เอฟ ซี ครับ ก็มีอรุชา อยู่ที่ลูกนะครับถนัดซ้ายเดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นสูตรไหน อันนี้ชุดสีขาวตอนนี้เริ่มจะไม่ขาวแล้ว <laughs> เริ่มจะเปื้อนโคลนแล้วครับ แล้วก็มีพัชรพล โชติวโรนุกูลด้วยนะครับที่ทำท่าจะเปิด พัชรพลครับเปิดเข้ามาไม่ผ่านนะครับ ณัฐพลพวงทับทิมโยนออกมาก่อนออกข้างไปก็เป็นลูกทุ่มของเชียงราย ที เอส ซี ก็ดิกีเอไลเซนนะครับโค้ชเอก อารุชา ไม่ผ่าน เกมก็ยังทันกันอยู่ทั้งสองทีมเลยครับตอนนี้ โอกาสยิงก็แลกกันไปคนละครั้ง ลองยิงไกลลูกนิดมา ไป ตรงผู้รักษาประตูนะครับคว้าไปได้ครับสิริภพจงอ่อนกลางเปิดเกมมาแต่ว่าเชียงราย ที เอส ซี ตัดบอลได้โอ้อัดข้างหลังเลยลูกนี้ ผู้ตัดสินบอกว่าเล่นบอลยังไม่ออกครับแตะยาวไปลูกนี้โดนยันเลย บูบารักโมฮัมเหม็ดอาเมดไปได้ครับอาเมดอาเมดลากเข้ามา กองหน้าชาวไนจีเรียครับไปสุดเส้นลูกนี้โอ้จังหวะสุดท้ายแตะยาวไปอะมา ก็เลยโดนณัฐวุฒิแพงกระโทกครับออกมาตัดบอลโอ้โห มาดีแล้วนะครับ เนี่ยครับกระชากมาเนี่ยจังหวะสุดท้ายไปยาวนิดหนึ่งโอ้โห นี่เคย ติดทีมชาติไนจีเรียชุดเยาวชนด้วยนะครับแล้วก็ผ่านลีกในประเทศอาร์เมเนียโรมาเนียแล้วก็อียิปต์มาแล้วนะครับ อายุเพิ่งจะยี่สิบสองเลยว่าโอ้โหตัวใหญ่เหลือเกิน <laughs> ก็น่าจะเจ็บจากจังหวะเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ในส่วนของอาทิตย์เอื้อเฟื้อนะครับ สิบนาทีแรกของเกมนะครับ จังหวะสุดท้ายของทั้งสองทีมยังขัดขัดเกินเกินอยู่ รูปเกมก็ยังสูสีคู่คี่ครับแม้จะเป็นเชียงราย ที เอส ซี ที่ครองบอล ได้เหนือกว่าเล็กน้อยก็ตาม พลกรโทสันเทียจ่ายมาทางขวาสิทธิโชคชัยอาราม ไต่เส้นมาครับ ไม่ฟาวขึ้นมาเติมครับสิทธิโชค แต่ว่าสุทธิพัฒน์โพพรหมแหละครับเข้ามาแย่ง สิทธิโชคชัยอารามนี่ ปีที่แล้วเลขแรกเนี่ยอยู่เชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ หมายเลขสามของเชียงราย ที เอส ซี คนที่ไปฟาวเนี่ยแหละครับ เอาแล้วครับเก็บบอลได้ โมฮัมเหม็ดอาเมดจะเล่นกับคาฮามขึ้นมา ชังขวาขึ้นมาเติม โยนลูกนี้มาไม่ถึงเลยครับแถวสองเก็บได้ สุทธิพัฒน์โพพรมไหลมา คาฮามลูกนี้จริงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับแม่ เซเดริกพลาตินีคาฮาม โอ้โหกองหน้าชาวแคเมรูนนะครับ ได้ซัด เต็มข้อเลยครับที่เสาแรกแต่ว่าบอลนะไม่ตรงกรอบ คาฮามเนี่ยปีที่แล้วเป็นเจ้าของสถิติยิงประตูไวสุดของทีสามโซนเหนือนะครับ สิบหกวินาทีเท่านั้นในเกมที่แม่สอดเปิดบ้านชนะพิษณุโลก สองหนึ่ง เดี๋ยวต้องดูว่าปีนี้จะมีใครทำลายได้หรือไม่ครับสิบหกวิ เร็วเหลือเกิน เอาแล้วครับพักอกลูกนี้แต่ว่าแรงเกินไปนะ อภิภูตุ้ยดงนะครับ เจ้าบ้านตอนนี้เริ่มจะมีโอกาสยิงมากขึ้นนะครับเริ่มจะได้น้ำได้เนื้อแล้ว โยนยาวเลยครับ ขึ้นไปมงลูกนี้อารุชา โดนแย่งไปเอาแล้วครับคาฮาม เปิดเข้ามาตรงนี้ออกหลังไปเป็นเตะมุมของนอร์เทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ด คู่กองหน้านี่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งตามสไตล์ผู้เล่นจากแอฟริกานะครับทั้งคาฮามของแคเมรูนแล้วก็ อาเมดจากไนจีเรียนะครับ เรียกว่าเป็นอาวุธของเจ้าบ้านนะครับ ก็จะ เปิดเข้ามาโดย อาทิตย์เอื้อเฟื้อนะครับ มาดูเตะมุมของเจ้าบ้านนะครับลูกนี้จะ เป็นประตูขึ้นนำได้หรือไม่ครับจะทำได้หรือเปล่าโยนเข้ามาลูกนี้ต้องปัดออกมาครับ ยังไม่พ้นอันตรายอืมผู้ตัดสินเป่าไปแล้ว ไม่ได้นะครับ ก็เป็นทางด้านของเชวิดิคุมชานีวานนะครับ ชานีวานกองหลังชาวแคเมรูนนะครับขึ้นสูงมาลูกนี้มา เปิดเกมขึ้นมาลูกนี้ เอาแล้วครับจะพลิก ไม่ได้ครับมาจักริด สาดยาวออกมาก่อน เก็บได้ครับ คาหามออกมาทางขวาโดนดักซะแล้วครับอรุชาโพดงวิ่งมาแต่ไกลเลย <laughs> ธีรภักดิ์สารดีครับทุ่มเข้ามาประสิทธิ์แสนคำลือ จ่ายลูกนี้เอาแล้วครับพลิกมาได้คาหาม คาหาม จะ เล่นกับอาเมดทางซ้ายขึ้นมาเติม อาทิตย์เอื้อเฟื้อโยนเข้าไปลูกนี้อรุชาโพดงดักเอาไว้ บังก่อนเลยแล้วก็ได้ฟาวล์ด้วยแหละครับเป็นบอลของ เชียงราย ที เอส ซี มา ก็เป็นทางด้านจิรภักดิ์สารดีนะครับที่เข้าไปดึงจิรภักดิ์สารดีนี่เคยผ่านโครงการฟ็อกฮันมาแล้วนะครับนี่ไปฝึกวิชาลูกหนังที่เลสเตอร์ประเทศอังกฤษมาแล้วครับคนนี้ ธนาดลนำพลงามครับโยนมาทางขวาแม่นซะด้วย สิทธิโชคชัยอารามสิทธิโชคเปิดตรงนี้ข้ามหลอกแต่หมาเพื่อนไม่รู้ เข้ากลางมาอ้าวเลยบอลแล้วครับกัปตันเฟส ทำชิงกันสั้นๆครับ โดนรุมต้องวนหนีครับจักริดจักริดมาที่สิทธิโชค สิทธิโชคจ่ายลูกนี้มาบอลติดน้ำนิดนึงครับเลยเดินทางช้า พยายามจะไปแย่งก็ ไม่ได้แล้วครับมาเตชะธรนะครับโดนบัง เตชะธรศรีหวงศ์ เตชะธรนี่เป็นคนยิงประตูแรกในประวัติศาสตร์ของ เชียงราย ที เอส ซี นะครับในการขึ้นมาเล่นทีสามนะครับ ลูกขึ้นนำ กำแพงเพชรในนัดเปิดฤดูกาลนะครับ เลยถูกจารึกชื่อเป็นนักเตะประวัติศาสตร์ซะเลย <laughs> อารุชาโพดม หลอกจะจ่ายครับแต่ลากขึ้นมา อารุชาเปิดลูกนี้เอาแล้วครับขึ้นทางซ้าย เปิดลูกนี้แม่นไหมทางขวาเติมครับลูกนี้มีโอกาส เปิดย้อนกลับมายิงโอ้ยไปติดเลยครับไม่ได้โอ้โหไปโดนณัฐพลพวงทับทิมครับขวางเอาไว้ จ่ายติดน้ำแล้ว <laughs> เอาแล้วครับยังได้บุกอยู่ โอ้โห จังหวะของชนวัฒน์เลิศชัยนะครับที่ จ่ายเข้ากลางไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นจังหวะบุกของทีมเยือนบ้างครับ จ่ายลูกนี้มา โยนยาวขึ้นมา ในช่วงที่เล่นเซมิโปรเนี่ย ทางฝั่งของเชียงราย ที เอส ซี นั้นก็มีนักเตะเก๋าๆมาช่วยเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิชิตพงษ์เฉยฉิวนะครับโชคลาภนินแสงกฤษฎีประกอบของนะครับวิชาญนันทศรี สุดท้ายก็ได้สิทธิ์มาเล่นในลีกอาชีพได้สำเร็จนะครับ วัยรุ่นโล่ทอง เอาแล้วครับ จ่ายลูกนิดมา โดนดักเอาไว้นะครับโดยเชวิดิคุมชานิวาน นี่อยู่ต่อจากปีที่แล้วนะครับแนวรับชาวแคเมรูน อืมจะเปิดแต่ว่าไม่ได้ครับจักริดโดนขวางไว้โอ้โหไม่ฟาวด้วย พลิกหนีมาครับ จ่ายเข้ากลางไป มูบารักโมฮัมเหม็ดอาเมด ยังไปได้ครับอรุชาโพดงไม่ยอม วนกลับมา เข้ากลางไปประสิทธิ์แสนคำลือ จ่ายลูกนี้มาทางขวา ยังกระแทกกันอยู่ตรงริมเส้นนะครับ <laughs> จิรภักดิ์สารดีไม่ได้เปิด อรุชาคืนกลับไปอืมจ่ายลูกนี้ไปเสียแล้วครับ กลายเป็นลูกทุ่มของเจ้าบ้าน ประสิทธิ์เข้ากลางมายังไม่เปิดนะครับพิษณุงามสงวน เอาแล้วครับยังได้อยู่ ลูกนี้ลื่นเลยโอ้โหนี่แข่งกันลื่นซะแล้ว <laughs> ตอนแรกธนาดบล ลื่นก่อนนะครับแล้วสุดท้ายมูบารักโมฮัมเหม็ดอาเมดก็ลื่นตามอีกเนี่ยครับ โอ้โห เรียกว่ามีผลต่อเกมซะแล้วแล้วครับสภาพสนามตอนนี้ทั้งสองทีมต้องกะจังหวะดีๆนะครับ ว่า ราชันตะวันตกเนี่ยก็ถือว่าบริหารทีมโดยวิทยาลัยนอร์เทิร์นซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ แต่ว่านอร์เทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ดเนี่ยรังเหย้าพวกเขามาเตะที่อำเภอแม่สอดนะครับ จริงๆแล้ววิทยาลัยนอร์เทิร์นเนี่ยก็เคยส่งทีมเข้าร่วมลีกอาชีพในนาม นอร์เทิร์นตากยูไนเต็ดนะครับแล้วก็นอร์เทิร์นยูไนเต็ด ในอเมเจอร์มาแล้วนะครับ ซึ่งวิทยาลัยนอร์เทิร์นเนี่ยก็เข้ามา บริหารจัดการทีม นครแม่สอด เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ จากเดิมเนี่ยพวกเขาใช้ชื่อว่านครแม่สอดยูไนเต็ดนะครับ ก็ใส่จังหวะนี้ครับติวเข้มกันหน่อยแล้วครับสำหรับโค้ชเอก เอาละครับแข่งกันต่อครับ ทีมเยือนเชียงราย ที เอส ซี เอฟ ซี จะได้ขึ้นเกมมา ออกไปทางซ้ายครับอนุชาโพดม เข้ากลางไป เปลี่ยนมาทางขวาบ้าง ยังได้อยู่สิทธิโชค สิทธิโชคคืนกลับไป เป็นบอลที่เน้นการต่อบอลบนพื้นนะครับแต่ว่าอาจจะต้อง ปรับมาเล่นโยนในบางจังหวะซะแล้วนะครับตอนนี้สำหรับทีมเยือนนะครับเพราะว่าด้วยสภาพสนาม ธนาดลครับกลับไปเริ่ม